สวัสดีครับ ผมนายสถิตย์ ป้องแก้ว วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ การพัฒนาทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอล ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตหนึ่ง ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ในการสอนวิชาพละศึกษา กีฬาวอลเลย์บอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มาระยะเวลา หนึ่ง เดือน พบว่านักเรียนบางคนยังไม่สามารถปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างได้ นักเรียนปฏิบัติท่าทางยังไม่ถูกต้องเป็นจำนวนหลายคน ทำให้การจัดการศึกษาได้ไม่เป็นตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ผู้วิจัยได้คิดค้นนวัตกรรม ที่คาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ คือชุดแบบฝึกทักษะการเล่นสองมือล่าง ซึ่งผู้วิจัยเห็นว่ามีความเหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ที่สนใจและมีความตั้งใจในการเรียนมากขึ้น ถ้ามีการจัดการเรียนด้วยชุดแบบฝึก กีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่สามารถพัฒนาด้านร่างกายให้มีศักยภาพหลายด้านได้แก่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความอ่อนตัว ความคล่องแคล่ว ความอดทนของกล้ามเนื้อ ความเร็ว และพลัง ทักษะการส่งการรับบอลนั้นเป็นพื้นฐานของกีฬาวอลเลย์บอล เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของกีฬาวอลเลย์บอล คือทักษะการเล่นสองมือล่าง หากไม่สามารถรับบอลให้ตรงกับเป้าได้ จะทำให้โอกาสการตั้งรับหรือการส่งไปให้มือเซตและการประคองบอลได้ หลังจากที่จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนพบว่านักเรียนส่วนมากมีทักษะการเล่นสองมือล่างอยู่ในระดับต่ำ ส่งผลให้สามารถไปต่อยอดได้ไปได้ยาก ผู้วิจัยจึงได้นำรูปแบบการฝึกทักษะการเล่นสองมือล่าง เพื่อไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น และมีทัศนคติที่ดีต่อการออกกำลังกาย โดยใช้กีฬาวอลเลย์บอลเป็นสื่อ วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการเล่นสองมือล่างสำหรับนักเรียนประถมศึกษา ปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สอง เพื่อเปรียบเทียบทักษะการเรียนรู้สองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอลโดยใช้แบบชุดฝึกทักษะการรับลูกของนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สาม เพื่อพัฒนาเจตคติผลการเรียนรู้ในรายวิชาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งครับ ขอบเขตการวิจัย ด้านประชากร ประชากรในวิจัยครั้งนี้ทำการศึกษากับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ด้านกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างการวิจัยครั้งนี้ทำการศึกษากับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง จำนวน สามสิบสาม คน โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จำนวน สิบห้า คน ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจง ด้านระยะเวลาเป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์นะครับ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นคือ แบบฝึกทักษะการเรียนรู้สองมือล่างสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง ตัวแปรตามคือผลการเรียนรู้การเรียนรู้สองมือล่าง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีการพัฒนาในทักษะการเล่นสองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอลที่ดีขึ้น สอง นักเรียนสามารถนำแบบฝึกทักษะการเล่นสองมือล่างในกีฬาวอลเลย์บอลนำไปปรับใช้ได้ สาม นักเรียนมีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรมจัดขึ้นในชั้นเรียน และนำผลวิจัยมาใช้ประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางในการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการเล่นสองมือล่างในกีฬาวอลเลย์บอลต่อไปครับ คำนิยามฉบับเฉพาะนะครับ หนึ่ง นักเรียนหมายถึง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีเขต หนึ่งนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ที่กำลังศึกษา ภายในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ที่มีผลทดสอบการเล่นลูกสองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอลอยู่ในระดับต่ำจำนวน สิบห้า คน สอง ทักษะการเล่นสองมือล่างหมายถึง เป็นทักษะที่ใช้ในการเล่นวอลเลย์บอลมากที่สุด เพราะในการรับลูกเพื่อเปิดเกมรุก การยืนเตรียมความพร้อมเพื่อเล่นการลูกสองมือล่างนะครับ สาม ตัวแปรหมายถึงสิ่งที่ต้องศึกษาเป็นตัวแปรที่กำหนดในแบบฝึกพัฒนาทักษะการเล่นสองมือล่าง สี่ ผลการเรียนรู้นะครับ หมายถึง ผลลัพธ์ทางทักษะการปฏิบัติที่ได้รับจากการเรียนการสอนผ่านการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการเล่นลูกสองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอลครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ศิวัฒน์นะครับ ชัยธรนะครับ และสมเกียรติ เนตรประเสริฐนะครับ ผลการฝึกทักษะการเล่นสองมือล่างของนักเรียนชั้นประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่งนะครับ สอง กุลณัฐนะครับ สุกุณีนะครับ ชยารัตน์ บุญพิติกรนะครับ และธงชัย อรัญชัยนะครับ การพัฒนาทักษะการเล่นสองมือล่าง กีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนชุมชนคลองจันทร์จังหวัดชัยนาทนะครับ สาม จิรกร สิริประเสริฐ ทักษะและเทคนิค การสอนพละศึกษาในระดับประถมศึกษานะครับ สี่ จินดารัตน์ สระคนนะครับ ผลของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เกมกีฬาพื้นพื้นบ้านนะครับ ที่มีต่อการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในโรงเรียนบุญรัตน์นะครับ วิทยากรวิทยาคารนะครับ แบบฝึกที่หนึ่ง อันเดอร์เดี่ยวนะครับ ท่าทางการเตรียมพร้อมนะครับ หนึ่ง ท่าทางการยืน สอง ท่าจับมือแบบถูกต้อง สาม ตำแหน่งแขน หนึ่ง การโยนลูกวอลเลย์บอลขึ้นเอง ยืนในตำแหน่งที่สามารถโยนลูกบอลขึ้นได้ไปในอากาศ ได้จากมือทั้งสองข้างและพยายามรับลูกบอลที่โยนขึ้น สอง การรับลูกเมื่อลูกตกมาบริเวณใต้ลูกบอลใช้แขนทั้งสองข้างที่ขนานไปกับพื้นเพื่อรับลูก โดยไม่ให้ข้อมือขยับมากเกินไป ลูกควรไปตกในตำแหน่งที่อยู่ระหว่างข้อมือและมือที่ไม่ขยับ สาม การควบคุมลูกบอล เมื่อรับลูกเสร็จ พยายามควบคุมลูกบอลให้อยู่ในทิศทางที่ต้องการ เช่น การรับลูกไปให้ด้านข้างเบาหรือเบาๆไปข้างหน้า แบบฝึกที่สอง อันเดอร์คู่นะครับ จังหวะที่หนึ่ง ท่าเตรียมพร้อม จังหวะที่สอง คู่โยนลูกบอลให้สูงระดับศีรษะ แต่ลูกตกระดับสู่ผู้เล่น สาม จังหวะที่สาม เล่นลูกสองมือล่าง กลับไปหาคู่โดยให้บอลสัมผัสเหนือข้อมือเล็กน้อย สี่ จังหวะที่สี่ คู่รับบอลไว้แล้วโยนใหม่ ห้า นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ จับคู่ จัดแถวหน้ากระดานเรียงสองนะครับ ยื่นหน้าเข้าหากันห่างกันประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ หก ฝึกทักษะการเล่นสองมือล่างให้คู่โยนให้เริ่มจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม และจังหวะที่สี่นะครับ เจ็ด สลับการโยนกับเพื่อนคนละสิบครั้ง แปด ให้นักเรียนฝึกทักษะการเล่นสองมือล่างคู่ต่อเนื่องให้ได้มากที่สุด นี่นะครับ จะเป็นที่วิธีการปฏิบัตินะครับ วิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ การที่หนึ่ง เก็บรวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่ไม่ผ่านแบบทดสอบทักษะการเล่นสองมือล่าง สอบก่อนเรียน ขั้นที่สอง เครื่องมือที่ใช้วิจัยวิเคราะห์ข้อมูลและการใช้สื่อนวัตกรรม แผนการเรียนรู้ที่หนึ่ง แบบฝึก ทดสอบทักษะการเลี้ยงลูกสองมือล่างก่อนและหลังเรียน สาม ขั้นตอนที่สาม การวิเคราะห์ข้อมูล ใช้สถิติวิเคราะห์ข้อมูลประกอบด้วยการคำนวณร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ครับ นี่นะครับจะเป็นผลวิจัยนะครับ จากตารางนะครับ พบว่าคะแนนเฉลี่ยของการทดสอบก่อนเรียนเท่ากับ ห้าจุดสี่ คะแนน และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก คะแนน ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยหลังสูงกว่าก่อนเรียนเท่ากับ ห้าจุดหกศูนย์ คะแนน และนักเรียนทุกคนมีคะแนนสูงขึ้นกว่าเดิมโดยมีคะแนนความก้าวหน้า เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคะแนนก่อนเรียนและกับหลังเรียน เรียนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ลดลงนะครับ อภิปรายผลนะครับ จากการศึกษาวิจัยพบว่าการสอนโดยใช้แบบชุดฝึกทักษะ การเลี้ยงสองมือล่างระหว่างนักเรียนในรายวิชาทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับของผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความสามารถในการลงมือปฏิบัติแบบฝึกทักษะหลังการจัดการเรียนรู้แบบใช้แบบฝึกทักษะการเลี้ยงลูกสองมือล่างมีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นเมื่อเปรียบกับก่อนเรียนและเทียบกับเกณฑ์ ทั้งมีอาจเนื่องจากการจัดการรูปแบบแบบฝึกทักษะการเลี้ยงลูกสองมือล่างเป็นแบบฝึกทักษะที่ให้โอกาสผู้เรียนสร้างความรู้และฝึกปฏิบัติ สร้างความรู้ด้วยตนเอง แนวคิดการสร้างความรู้นำนำมาปฏิบัติโดยใช้แบบชุดฝึกทักษะการเลี้ยงลูกสองมือล่างโดยให้ผู้เรียนได้คิดได้สร้างความรู้ด้วยตนเองครับ ผลจากการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการสอนนะครับ แบบใช้ฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง มาใช้การเรียนการสอนวิชาพละศึกษา ผลปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยของการปฏิบัติทดสอบก่อนเรียนเท่ากับ ห้าจุดสี่ศูนย์ คะแนน และเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ คะแนน ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนเท่ากับ ห้าจุดหกศูนย์ คะแนน และนักเรียนทุกคนมีคะแนนสูงกว่าเดิม โดยมีความก้าวหน้าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างคะแนนกับหลังเกณฑ์นะครับ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ลดลง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนทำให้เกิดความสามัคคีและช่วยเหลือกันในกลุ่ม ช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจ ตั้งใจ และมีความรับผิดชอบต่อการเรียนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นและสร้างความสามัคคีในกลุ่ม รู้จักแก้ปัญหาร่วมกัน ทำงานเป็นทีม ระบบกระบวนการการกลุ่ม ซึ่งแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี รวมถึงสามารถสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาพละศึกษาเป็นอย่างมาก ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่ง ครูควรมีการสร้างแบบฝึกทักษะมาใช้กับเนื้อหาสาระการเรียนรู้พละศึกษาในชั้นเรียนอื่นๆต่อไป สอง ครูผู้สอนคอยช่วยสนับสนุนให้มีการนำแบบฝึกทักษะที่เกี่ยวกับเรื่องการ